ยานากาวาใต้ร่มจำปาทอง ดอกบานเรืองรองสีเหลืองอมส้มสดใส มั่งคั่งมั่นคงยืนยงก้าวไกล นักเรียนไทยญี่ปุ่นอบอุ่นทั่วกัน ยานากาวาโรงเรียนมัธยม ทุนทางสังคมนิยมยกย่องสร้างสรรค์เด็กไทยพัฒนาก้าวหน้าพร้อมกัน สร้างความฝันให้เป็นจริงสิ่งที่มุ่งหมาย แต่ร่มจำปาทองมีน้องมีพี่ คิดดีพูดดีทำดีทุกคนทำได้ เขียวทองรุ่งเรืองโรงเรียนสะดวกสบาย นักเรียนหญิงชายทุกคนตั้งใจทำดี ยานากาวาใต้ร่มจำปาทองชื่อเสียงดังก้องสองเมืองในปฐพี ไทยและญี่ปุ่นอบอุ่นด้วยมิตรไมตรียานากาวาแห่งนี้โรงเรียนดีของปวงชน ยานากาวาใต้ร่มจำปาทองดอกบานเรืองรองสีเหลืองอมส้มสดใส
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐธิดาศิริอินทร์ค่ะ ก็ได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าบ้านช้างนะคะ ก็สมาชิกในหัวหน้าบ้านช้าง เอ้ย สมาชิกในบ้านช้างนะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ คนค่ะ ก็พวกเรานะคะได้รับผิดชอบบริเวณตำแหน่งทำความสะอาดบริเวณลานธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซูชินะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ โรงเรียนมัธยมยานากาวะค่ะ มาจากจังหวัดตรังค่ะ อ่า ตำแหน่งที่ฉันดำรงอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นประธานหอพักหญิงโรงเรียนมัธยมยานากาวะนั่นเองค่ะ ซึ่งอ่า หอประธานจะต้องทำประธานหอพักเนี่ยก็คือจะต้องทำก็คือควบคุมน้องๆในหอนะคะ ให้มีระเบียบวินัยค่ะ แล้วก็รับผิดชอบในส่วนของตนเองนะคะ แล้วก็เอ่อดูแลเรื่องเอ่อ กฎระเบียบต่างๆนะคะ ให้น้องๆเนี่ยอยู่ในกฎค่ะ
At our school today. It's a great honor for us that you and committee.
関係者の皆様、この度はお忙しい中、私たちの学校に。
ไม่อยากจากไกลแต่มันจำใจต้องจาก ไม่อยากจะพรากแต่จำต้องจากกันไป อยู่ร่วมกันมาแม้ว่าไม่นานเท่าไร แต่ความผูกพันชิดใกล้ผูกมัดหัวใจยากเหลือจะลืม สามปีแห่งสุข สนุกเคล้าทุกปะปน ฝึกความอดทนทุกคนช่วยกันฉันเพื่อน จบการศึกษา เวลากันจากมาเตือนจากนี้คงคิดถึงเพื่อนน้องและคุณครูผู้เคยปราณี ยานากาวา โรงเรียนที่เราเคยอยู่ ให้เราเรียนรู้สอนสั่งให้เป็นคนดี กราบครูอีกครั้งพลาดพลั้งถ้าหากแม้นมีสิ่งที่ศิษย์ทำไม่ดีขอให้ครูนี้ได้โปรดอภัย จะจำไว้มั่น ความฝันฉันเริ่มบรรเจิด แม้ไม่เลอเลิศก็เกิดแรงบันดาลใจ ด้วยไทยญี่ ปุ่น มีความสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ แม้ว่าจะจากไปไกล แต่ยังประทับใจยานากาวา ยานากาวา โรงเรียนที่เราเคยอยู่ ให้เราเรียนรู้ สอนสั่งให้เป็นคนดี กราบครูอีกครั้ง พลาดพลั้งถ้าหากแม้นมี สิ่งที่ศิษย์ทำไม่ดีขอให้ครูนี้ได้โปรดอภัย จะจำไว้มั่น ความฝันฉันเริ่มบรรเจิด แม้ไม่เลอเลิศก็เกิดแรงบันดาลใจ ด้วยไทยญี่ปุ่น มีความสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ แม้ว่าจะจากไปไกล แต่ยังประทับใจยานากาวา